โอเคมา พอกูจะถ่ายคลิปแม่งตะแก่ ตะแก่อีกแล้ว ยัง ยังไม่หยุดโอเคโอเคพร้อมนะเซ็ตผมพร้อมแล้วนุ้ยมีกระจกอยู่ตรงนี้มันก็ดีอย่างเงี้ยแหละครับทุกคน สามสองหนึ่งสวัสดีครับทุกคนเลยครับยินดีเข้าสู่ช่องนุ้ย เอส เอ็กซ์ นะครับทุกคน เอ่อเมื่อกี้เป็นสายกันดั้มเนาะโอเควันนี้เราอยู่กันกับช่วงรีวิวของทุกอย่างในเซเว่นนะครับทุกคนซึ่งวันนี้นะครับมันเป็นครั้งแรกหรือคลิปแรกของผมนะครับในรายการนี้ก็เพราะว่ากูไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะกูก็เลยมานั่งรีวิวของที่เหมือนจะมีกระแสช่วงนึงแล้วแม่งก็หายไปแล้วกูก็เลยกลับมาเล่นอีกรอบนึงเพราะว่าหากระแสมันหายแล้วนะครับนั่นก็คือขออ่านแป๊บหนึ่งอิชิตัน Green Lab นะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอ่อทางอิชิตันเนี่ยเขาได้ไปเอ่อเข้าไปในแลบแล้วก็เข้าไปทำการผสมผสานกับส่วนผสมสิ่งหนึ่งที่มันอยู่ในใบกัญชานะครับทุกคนซึ่งมันคือสารเทอร์ปีนนะครับซึ่งสารเทอร์ปีนเนี่ยมาอยู่ในใบกัญชามามาอยู่ในกัญชาไม่รู้ส่วนไหนของกัญชาเพราะแต่ว่ามันอยู่ในกัญชานั่นแหละเอาว่ารู้แค่นี้ก็พอเพราะอย่ารู้เยอะกว่านั้นเพราะกูก็ไม่รู้โอเคซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาลิ้มลองรสชาติของเจ้าเทอร์ปีนหรืออิชิตันแลบอันทั้งสองแบบนี้นะครับทุกคนทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเจ้า Green Lab ตัวนี้เนี่ยสองตัวนี้เนี่ยมันรสชาติเป็นยังไงนะครับทุกคนและมันมีกัญชาจริงหรือเปล่าที่จริงมันเป็นส่วนผสมที่เขาบอกว่ามันไม่ได้ทำให้มึนเมาอ่ะแต่มันทำให้ relax ใช่คือเขาเขียนไว้เลยว่ามันเป็นสารที่ทำให้ relax ได้นะครับทุกคนคือเขาเขียนว่าเทอร์ปีนจากสารสกัดธรรมชาติมีกลิ่นที่โดดเด่น relax คือกลิ่น relax ผมไม่รู้มันเป็นยังไงนะแต่คือชื่อแม่งแบบ R E L A X มาในหัวแล้วอ่ะมันคือการผ่อนคลายใช่ไหมทุกคนฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าจะกินแล้วทำให้รู้สึกแบบ โอ้ fresh สดชื่นแล้วรู้สึกว่า comfortable แบบผ่อนคลายอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนแหมสำเนียงอิงกูมาเต็มที่เลยซึ่งก่อนที่เราจะไปนะครับพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่ง ถ้าคุณตันดูอยู่ผมอยากจะบอกคุณตันว่าผมมาเป็นแฟนอิชิตันตัวนี้มากผมกินแค่รสนี้รสเดียวเลยรสอื่นผมไม่กินเพราะผมไม่ชอบผมชอบรสนี้มากผมจะเอามาเปรียบเทียบเอาเบสตัวนี้ของผมเป็นหลักนะครับฉะนั้นใครที่อ่าไม่ชอบกินแบบนี้ก็อาจจะสื่อสารกันได้ไม่ไม่ตรงกันนิดนึงนะครับแต่ว่าผมอิงจากไอ้เจ้านี้แล้วกันเป็นหลักนะครับทุกคนโอเคก็คืออิชิตันน้ำผึ้งมะนาวนะครับโคตรชอบเลยถ้าคุณตันใจดีก็อย่าลืมสปอนเซอร์ให้นะครับช่วงนี้ช่องก็ไม่ค่อยจะมีจะกินนะครับก็สักลังสองลังหรือพันสองพันอะไรนี้ก็ก็ได้นะครับขอบคุณครับคุณตันขอบคุณครับโอเคงั้นเรามาเริ่มเข้าสู่กินแลบกันเลยดีกว่าครับงั้นผมจะลองกินทั้งสองแบบอย่างนะครับคืออันนี้ก็จะเป็นรสของเอ่อน้ำมะนาวนะครับผมเป็นมึงอะไรเนี่ยมันเป็นเทอร์ปีนผสมกับน้ำมะนาวอ่ะเขาเขียนว่าน้ำชาเขียวกลิ่นเลมอนเทอร์ปีนนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือน้ำชาเขียวผสมคาโมไมล์อ่าคาโมไมล์แล้วก็มีกลิ่นเทอร์ปีนนะครับซึ่งคาโมไมล์มันเป็นไงวะเหมือนมันก็ไม่รู้จักเหมือนกันโอเคไม่ค่อยไม่เคยกินนะครับจำเผลอๆเคยกินแต่จำชื่อไม่ได้งั้นเรามาลองเริ่มจากเต้าจากเจ้าชาเขียวมะนาวกันเลยดีกว่าครับชาเขียวมะนาวเทอร์ปีน หวังว่ารอบนี้ไมค์กูจะไม่ช็อตนะ อย่างแรกนะครับเราเปิดขวดมาเนี่ยเราจะได้กลิ่นแล้วครับผมเชื่อมันอาจจะเป็นกลิ่นของเทอร์ปีนก็ได้ครับทุกคนซึ่งผมว่ามันกลิ่นมันค่อนข้างที่จะเหมือนสมุนไพรแล้วมันออกจะ มันเหมือนมันจะขมได้นะแต่ว่าเขามีผสมมะนาวใช่ไหมงั้นเรามาเริ่มกันลองเริ่มเริ่มเลยดีกว่า คือมันยังมันส่วนใหญ่คือมันมันไม่ได้แตะลิ้นอ่ะมันลงท้องหมดเลยแป๊บนึงขอแตะลิ้น ไปปิดรายการ ว้ายไม่ใช่ คือถ้าที่ผมกินมานะครับมันเป็นเหมือนมันเหมือนน้ำเปล่าอะทุกคนแล้วแบบกลิ่นมันไม่ค่อยจะแรงอะมันมันกลิ่นมันแรงแต่คือรสชาติมันไม่ค่อยออกมากนะครับมันเหมือนเป็นมีความเป็นมะนาวแค่แค่ แค่นิดเดียวอะแค่นิดเดียวคือคือคือกินไปรู้สึกว่ามีมะนาวแต่มันรู้สึกว่าเหมือนน้ำเปล่าที่มันใส่มีความหวานนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็มีกลิ่นมะนาวซึ่งผมว่าอันนี้กินง่ายอันนี้กินง่ายของเจ้าเทอร์ปีนครับเผลอๆวันนี้กูอาจจะ relax ด้วยด้วยซ้ำนะครับในวันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันมาดูในช่วงตอนกลางคืนนี้นะว่าผมจะ relax หรือว่าจะแหลกลีนะครับทุกคนโอเคเจ้านี่ก็รสชาติอ่าเหมือนน้ำเปล่าที่มีกลิ่นน้ำมะนาวนิดนึงนะครับทุกคนซึ่งกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นผมไม่มั่นใจว่ามันเรียกกลิ่นเทอร์ปีนหรือเปล่าแต่ว่ามันดูสมุนไพรมันดูอาจจะขมแต่กินไปมันไม่ขมนะครับนั่นแหละโอเคงั้นเจ้านี่ก็หลบไปนะงั้นเรามาลองเจ้านี่กันดีกว่าครับคือผมสารภาพทุกคนเลยนะครับว่าผมอ่ะไม่ได้ลองชิมครั้งแรกที่จริงผมถ่ายคลิปไปก่อนหน้านี้แต่คลิปมัน fail อ่ะทุกคนผมจะขอเปรียบเทียบกับเอ่อสิ่งที่ผมชอบที่สุดในอิชิตันนะครับก็คือก็เลยมาลองอีกรอบหนึ่งตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าคอมันเหมือนคนละคอเลยแบบรู้สึกว่าอันนี้มันจะแบบแปลกๆกว่าเมื่อเมื่อครั้งก่อนนะแต่แบบพอมากินอีกรอบนึงแบบเอ้ยมันก็โอเคนี่หว่าฉะนั้นเวลาคุณจะกินอะไรให้ลองกินวันแรกและผ่านมาห้าวันค่อยลองอีกครั้งหนึ่งนะครับมันอาจจะแบบคนละรสชาติกันก็ได้คือบางทีลิ้นแบบคือผมก็ไม่เข้าใจว่าหลักการลิ้นผมมันแบบมีการแบบเปลี่ยนโครงสร้างหรือแบบมีพัฒนาการหรือ evolution กันภายในลิ้นหรือเปล่ามันเลยรู้สึกว่ารับกลิ่นรับลิ้นได้มากกว่านะครับทุกคนก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เนาะใครจะไปรู้อ่ะงั้นโอเคเราพูดมากแล้วงั้นเรามาลองเทอร์ปีนที่มันเป็นสูตรของน้ำชาเขียวผสมคาโมไมล์กันนะครับทุกคนซึ่งผมไม่รู้ว่าคาโมไมล์คืออะไรนะแต่ผมเคยชิมไปแล้วรอบนึงแล้วผมรู้สึกว่ามันมันไม่อร่อยมันแบบมันขมขมมัน คือกลิ่นมันก็เหมือนกับกลิ่นอันนี้แหละแต่มันไม่มีมะนาว และกลิ่นมันแรงกว่าด้วยผมรู้สึกว่าอันเนี้ยกลิ่นมันแรงกว่าแบบกลิ่นมันขมกว่าอันเนี้ยคือขมธรรมดาคืออันเนี้ยคือขมธรรมดาแล้วเว้ยแต่ไอเนี้ยมันรู้สึกเหมือนแบบกินไปปุ๊บแม่งยาแน่ๆยาที่เราเกลียดตอนเด็กอะที่แบบเขาไม่ผสมน้ำหวานให้เราเลยแล้วอ้ายะ โอ้ โอ้ งั้นเรามาเริ่มกันดีกว่าผมจะไม่กลืนเลยนะผมจะลองเข้าปากก่อน ไม่น้ำเปล่า มันน้ำเปล่าจริงๆนะมันแบบมันไม่มีหวานแต่มันรู้สึกแบบ texture ความรู้สึกมันจะแบบแปลกๆอะทุกคนมันแบบคือไม่ชินอะกับไอ้เจ้าแบบเนี้ยแต่แบบถ้าถามว่ากินกินอันเดียวได้เลยไหมคือผมมั่นใจว่าผมกระโดดได้เลยเว้ยแบบมันมันไม่ได้แบบรู้สึกเยี้ยๆขนาดนั้นแต่ว่ามันรู้สึกแบบว่าเราไม่ชินแล้วก็มันเหมือนเหมือนมันจะขมแต่มันก็ไม่ขมอะแล้วมันจะแบบ กลิ่นมันมันเชิงแบบ คือผมรู้สึกว่าน้ำมันเย็นแล้วมันทำให้รู้สึกเหมือนมันเป็นมิ้นท์หรือมันไม่ใช่ก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันคือเทอร์ปีนที่เชี่ยกูไม่เคยกินเทอร์ปีนกูก็ไม่รู้เว้ยคือนี่คือครั้งแรกที่แบบน้ำรสชาติมันแบบมันก็น้ำเปล่าทั้งคู่อะแต่อันนี้คือน้ำเปล่าที่แบบมีความเป็นสมุนไพรมากกว่าและอันนี้คือน้ำเปล่าที่แบบมะนาวอะไอเนี้ยถ้าใครไม่ชอบมะนาวความเปรี้ยวที่จริงไอ้นี่ก็ไม่ออกเปรี้ยวหรอกแต่ว่าถ้าคุณกินอันนี้ก็ไม่มีความเปรี้ยวเลยลองดูผมแนะนำว่าให้ลองแล้วคุณจะแบบเฮ้ยมันก็กินได้นะกินรสชาติเอาตรงคือมันมันมันน้ำเปล่าใครกินน้ำเปล่าเป็นก็น่าจะกินไอ้พวกนี้น่าจะเป็นถ้าไม่แพ้อะไรในพวกนี้ซะก่อนก็โอเคครับก็ มันไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะทุกคนคือคือคือผมไม่เข้าใจเทอร์ปีนอ่ะถ้าให้สองตัวนี้เปรียบเทียบกันผมรู้สึกผมชอบอันนี้ผมชอบอันนี้มากกว่า แม่งเทอร์ปีนจริงๆว่ะครับแต่ถ้าคุณตันยังอยากจะสปอนเซอร์ช่องผมอยู่นะครับผมขอแค่แบบนี้นะครับหนึ่งลันนะครับคุณตันขอบคุณมากเลยครับแล้วผมจะรีวิวเป็นอย่างดีเลยครับแต่ว่าเอาอย่างอื่นมารีวิวนะคือผมรู้สึกเทอร์ปีนมันคือเขาบอกว่าเป็นสาร relax ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวก็อย่างที่บอกไปว่าคือรอเรามาดูรอมาดูกันอีกทีนึงนะครับว่าผมจะได้ relax หรือเปล่าในคืนนี้นะครับเอ้ยถ้างั้นก็ใครที่อยากจะลองอะไรแบบนี้อยากจะรู้ว่าเทอร์ปีนเป็นยังไงลองดูได้นะครับที่เซเว่นมีจำหน่ายทุกสาขานะครับทุกคนตอนนี้ขวดละประมาณสามสิบบาทเท่านั้นนะครับทุกคนเหมือนเดิมครับอันนี้อร่อยผมชอบอันนี้ของอิชิตันสุดๆแล้วนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยและอย่าลืมไปลองในสิ่งที่คุณยังไม่เคยลองนะครับและผมจะมารีวิวของทุกอย่างในเซเว่นเรื่อยๆถ้ามันมีอะไรที่น่าสนใจจะเอามารีวิวและพูดให้ฟังกันนะครับสรุปก็คือแม่งแปลกและแม่งเหมือนน้ำเปล่าที่มีกลิ่นขมแล้วก็น้ำเปล่าออกมะนาวนิด นิดเดียวอะมันลูกมะนาวลูกนึงออกมานิดเดียวประมาณนั้นคือกลิ่นมันไม่เยอะและอันนี้ก็คือน้ำเปล่าที่สมุนไพรจัดๆเลยมันแบบจัดๆเลยกูไม่รู้คาโมไมล์คืออะไรแต่กูรู้สึกว่าอันนี้มันออกออกขมแบบกลิ่นออกขมจัดๆเลยครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยขอบคุณครับ กูรีวิวแบบจบแบบงงๆเว้ยแต่ว่า โอเคกู relax แน่ๆคืนนี้